สวัสดีครับ เล่นเพื่อความบันเทิงมาอีกแล้วครับ วันนี้ครับ มีแมตช์ซ้อมคู่นะครับ วันนี้เจอกับพี่ติงเทอร์โบครับ เจอกันครั้งแรกนะครับ ต้องขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับ ที่จัดแมตช์นี้ โอ้โห เปิดมาพี่ติงฟุกเลยฮะ หืมเบิ้ล มวย fighting ครับพี่ติง ดูยาวๆครับ เฟรมนี้ ยังไงลูกนี้ อือหือ แจ็ค ยังครับ หนาอยู่ พี่ติงกันไปทีนึงแจ็คเช็ดเลยไหมโอ้ยบางหนีขาวด้วยฮะ อยู่ยังไงครับ อยู่ยังไงครับเก็บขาวได้ดีพี่ติงเช็ดเลยลูกนี้โอ้โห ใจคอ ไม่มีอะไรให้แจ็คเอาแล้วครับ โอ้โหสวยครับดูภาพช้าชัดเจนเลยครับ เอาแล้วครับพี่ติง ขึ้นหน้าเก้าแต้ม อยู่ยังไง เอา สิบครับ ลูกนี้อืมไม่ลง โอ้โห แจ็ค สวยงามครับลูกนี้ แทงอ้อมออกมาครับสามเหลี่ยม กินน้ำตาลครับ เอาห้าแต้มโอ้ลูกนี้บางครับ แต่ยังโชคดีครับที่ขาวเซฟดี ใกล้เคียงครับ เก็บขาวดีครับลูกนี้ แจ็คทำไงครับลูกนี้โอ้โหอย่างนี้โดนหลุมกลางนะครับอืมนิดเดียวครับ นิดเดียว ขอบ้างไม่ลงเหมือนกันครับหนา พี่ติงได้เช็ดไม่ลงครับ เฟรมแรกนะครับยังจับโต๊ะโต๊ะนี้หลุมค่อนข้างเล็กครับห้อง วี หก อืออยู่ยังไง ขาว ไม่มีอะไรโอ้โหการลงนี้ไม่หลุดชมพูพี่ติงเบิ้ล โอ้โห เห็นแล้วนะครับว่าเบิ้ลอย่างเดียวเลยสายนี้ อันตรายแล้วครับเหลี่ยมเบิ้ล อยู่ไงครับ แจ็ค เก็บนะครับ อืมลูกนี้อยู่ยังไงครับจบยังไง มีให้เล่นไหม ได้แค่กันครับ ได้แค่กัน พี่ติง ตบหลังขาวกันดีครับลูกนี้ น่าจะเข้าสนุก โอ้โหโดนเหลี่ยมบางขาวขาวเรียบร้อยครับแจ็ค ไม่มี ball in hand นะครับ โอ้โห จัดให้ครับเป็นยังไงฮะ อย่าให้เห็นครับ เหลี่ยมเบิ้ลกับปาดหน้า เอาละครับกันไปก่อนเอา พยายามเอาเขียวมาเล่นด้วยนะฮะแต้มตาม แจ็คลูกนี้ปาดหน้าหลุดไหม โอ้ยอย่างนี้ได้หลังชมพูได้ไหมได้ครับพี่ติงแก้ลูกนี้ เฉียวครับไม่โดน ให้อีกทีนึงครับ โหลูกนี้ทำได้ดีครับ แจ็คยังไงครับลูกนี้ได้สนุกไหม ได้สนุกครับแต่แก้ได้ครับพี่ติง สิบหกต่อเก้าครับพี่ติงขึ้นหน้าอยู่เจ็ดแต้ม แจ็คทำอะไรฮะ กันเหรอฮะ ลูกนี้ กันดีครับแจ็คขอเช็ดบ้าง บาง ดูขาวขาวขาวได้ไหมไม่ได้ครับหลังเขียว พี่ติง เช็ดด้วย ลูกนี้กันดีครับ วิ่งมาอย่างนี้ โหอย่างนี้แจ็คเบิ้ล ยังไง อืมอย่างดวงดีอยู่อุ้ยใกล้เคียงเลยครับพี่ติงลูกนี้เกือบหายเลยครับเหลือง เอาแล้วครับแจ็ค ยังไง กันดีครับ ขาว เหลืองวิ่งไปอย่างนี้ได้เช็ดไหม ไม่ได้เช็ดครับยังกันดีอยู่ครับ โอ้โหเซฟดีมากเลยครับพี่ติงลูกที่แล้วลูกนี้เช็ดบางอืมหนาไปนิดเดียวครับ เอาละครับ เหลืองใครจะได้ กันยังไง ลูกนี้หลุดไหมฮะหลุมกลางโอ้โหยังโก่งมือฮะเล่นยากเอาแล้วครับแจ็คอยู่ยังไงเตะดำออกมาด้วย พี่ติงเบิ้ลลูกนี้ลงไหมลงไหมอือใกล้เคียงใกล้เคียงโอ้โหลูกเบิ้ลนี่ได้เสียวตลอดครับพี่ติง อยู่ยังไง ไม่เสียหายครับลูกนี้แจ็คเบิ้ลไหมลงไหมไม่ลงครับ เอาแล้วครับ ลูกนี้ทำได้ดีครับ ทำได้ดี แจ็คได้แค่กันครับ โดนหลุมกลางไหม โอ้พี่ติง โดนเขียวครับ ฟรีบอลครับอย่างนี้ ได้สองแต้มนะครับแทงดำโอ้โหแรงครับ เอาแล้วครับแจ็ค แต้มไล่มาแล้วครับสิบหกสิบห้าแล้วครับตอนนี้แต้มอ๋ออย่างนี้หลุมกลาง โอกาสเป็นของแจ็คครับ แจ็ค ได้เหลืองครับ ขึ้นนำหนึ่งแต้มแล้วครับลูกนี้เขียวกันก่อนนะฮะ อีกห้าลูกครับแต้มห่างกันแค่แต้มเดียวหูสูสีสุดๆครับเฟรมแรก ดูยังไงแจ็ค โอ้โหยังไงลูกนี้ โอ้โหมั่วลงโอ้โหดูภาพช้าครับ โอ้โห แล้วดูตัว ยังไง โอ้โหเช็ดได้ด้วยโอ้โหบางบางครับ บางครับ พี่ติงขอบ้างอืม ยังยังยัง ยังกันดีครับลูกนี้กันดีครับ แบ่งครึ่งเหรอยังไง อยู่ยังไงครับ บาง เอาแล้วครับแจ็คมีโอกาส สู้ ออกแดกเอาขาวเอ้ยน้ำตาลวิ่งมาโอ้โหตรง โอ้โห ลงเลยครับฟุกอีกแล้วครับแจ็ค แต้มนำอยู่แปดแต้มนะครับแจ็ค ถ้าได้น้ำเงินก็จะ เท่าโต๊ะครับสิบสาม พี่ติงเบิ้ล ยังครับยังยังแจ็ค ไม่ลงครับโอ้โหออกบางเลยครับบางมากเลย จัดให้ครับวันนี้ signature มาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ชมพู เอาแจ็คต้องการชมพูครับ ชมพูครับได้ไหมลูกนี้ ได้ครับโอ้โหดูภาพช้าครับสวยครับแจ็คขึ้นนำก่อนครับหนึ่งศูนย์ เฟรมที่สองครับเฟรมแรกแจ็คเบียดช่วงท้ายครับ เฟรมนี้จะเป็นยังไงครับ พี่ติงเปิดลูกนี้แจ็ค โอ้โหหนาตึบเลยครับไปยังไงครับ ลูกที่แทง ไปยังไง เบิ้ลโอ้โหสุดๆครับดูภาพช้าครับนี่ สุดยอดครับ น้ำตาลไม่ลง เป็นสนุกครับแจ็คแก้ โอ้ย ยังไงครับลูกนี้ หายไปสิครับโอ้โหดูภาพช้าครับสวยจัดเลยครับเอาแล้วครับพี่ติง เปิดมาน้ำตาลสวยงามครับ ยังไงครับโอ้โหลูกนี้ ยังได้อยู่ครับ แจ็คกัน ขาว ทำได้ดีครับลูกนี้ทำได้ดี พี่ติงลูกนี้อยู่ยังไงครับ ขาวเอ้ยแดงลงอืมเกือบ ไม่มีอะไรแจ็คก็ กันครับ กันไปก่อน โอ้โหลูกนี้บางครับแดงเตะดำหูดำเปลี่ยน โอ้อย่างนี้เสียเจ็ดแต้มเลยครับ โอ้ลูกนี้บางครับแจ็ค โอ้โหพี่ติง ดำเปลี่ยนครับเมื่อกี้เอาเริ่มใหม่บอยหูยลูกนี้ ยังไงครับตั้งให้แจ็คเลยครับแดง เอาแล้วครับ ดำ ลูกนี้ยังไงใช้เลส โอ้โหหนาครับ โอกาสกลับมาเป็นของพี่ติง ลูกนี้ได้ชมพูไหม โอ้โหหนาเหมือนกันครับโอ้โหเสียดายเลยครับ แจ็คเช็ดบางหลุมกลางลงไปสวยครับ มีชมพู ชมพูครับขาว ได้แดงหลุมกลางสวยงามครับ เด้งออกมา มีเหลืองครับ เหลืองแล้วต้องเหลืองอีกนะครับต้องเอาเหลืองกลับมาตั้งอีกฮะ โอ้โหหนา เอายังไงฟุกอีกไหมฟุกอีกแล้วครับโอ้โหแจ็ค โอ้ยแทงอย่างหนาเลยครับวิ่งเข้าสองชิงมาลงหลุมกลางเฉยเลยครับ แจ็คขึ้นหน้าอยู่ยี่สิบแต้มครับ ต้องการแค่เขียว โอ้ยไม่ลงครับ อยู่ยังไงครับ เขียวลูกนี้กับแดง สู้หลุมไกลโอ้โหอย่างอย่างบางเลยครับ ไม่ได้ใกล้เลยครับลูกนี้ โอ้ เช็ดบางไปครับพี่ติง เอาแจ็คหลุมไหนหลุมไกลเหรอ อือนิดเดียวครับ เข้าชิงก่อน พี่ติงยังไม่ลงเหมือนกันฮะ วิ่งยังไงครับลูกนี้แจ็คโอกาสมาแล้วบาง บางครับ พี่ติงกันลูกนี้ หลังชมพูไหม ได้ไหมครับ หลุดครับแจ็ค เซฟขาวครับ ทำได้ดี พี่ติงตบหลังครับลูกนี้อยู่ยังไงครับ ลงไหม เกือบ แจ็ค กันนะครับลูกนี้ ทำได้ดีครับแจ็คทำได้ดีมากลูกนี้ พี่ติงบ้าง อยู่ยังไงครับ อย่างกันดีครับ แจ็คเอาเขียวลงมาข้างล่างอีก ข้างบนอีกครั้งหนึ่งครับ อย่างกันเขียวกันอยู่นะครับ อยู่ยังไงลูกนี้ เอาละครับแจ็ค ได้โอกาสไหม หลุดมาแล้วโอ้โหอย่างนี้เขียวลงแต้มขาดครับ โอ้โห ลูกนี้งัดเฉยเลยครับแจ็ค ยังไงครับ ยังไงลูกขาด เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ พี่ติง ได้เขียว โอ้โหลูกนี้เป็นสนุก โอ้โหต้องแก้สนุกตัวเองครับโอ้โหดวงไม่ดีเลยครับพี่ติง วิ่งมาอย่างนี้โอกาสเป็นของแจ็คครับน้ำตาลลงแต้มขาดโอ้โหแต้มขาดเลยครับ ยังไง ปาดหน้า ลงไหมโอ้โหปาดหน้าลงเลยฮะ อย่างนี้แจ็คขึ้นนำครับสองศูนย์ครับ เฟรมที่สามครับ แจ็ค ได้ไปสองเฟรมครับเฟรมนี้พี่ติงต้องมาแล้วครับ ยังไงครับ ลูกนี้กันไปก่อนเฟรมนี้มีผู้ชมมานั่งชมด้วยนะครับ เริ่มหนาแน่นแล้วครับ ยังไงปาดหน้าลูกนี้ เช็ด หนาไปโอ้โหอย่างนี้โอกาสเป็นของแจ็คครับ เอาแล้วครับแดงแรก ดำโอ้โหบางครับโอกาสเป็นของพี่ติงแล้วครับ โอ้โหบางเหมือนกันแต่โอ้โหลงหลุมกลางครับโอ้ดูภาพช้าครับ มีด้วยกันครับมีบ้างครับจัดไปครับ เอาแล้วครับพี่ติง น้ำตาลครับ หลุดไหม มีสีไหนหูลูกนี้เบิ้ล อยู่ยังไงครับ โอกาสกลับมาเป็นของแจ็ค โอ้โหแรงไปครับ อย่างนี้ต้องเล่นดำ บาง บางแล้วครับ แดงลูกคู่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับบางเหมือนกันครับพี่ติง อยู่ยังไงครับขาว แจ็คโอ้โห สู้ลูกนี้ บางครับ พี่ติงบ้าง โอ้โหยังหนาอยู่ แจ็คบ้าง หนาเหมือนกัน <laughs> เอายังไงครับเฟรมนี้ เอายังไงครับ แดงลงมาอยู่ชิงบนแล้วนะครับ ยังไง ลูกนี้ไปจ่อไหม เอาแล้วครับหลุมกลางโอ้ยขาว ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่โอ้ยเล่นชมพูบางเลยครับโอกาสเป็นของแจ็คครับ ได้สีไหมครับ กันก่อนครับ สนุกเกอร์โอ้โหหลุดครับ วิ่งมาอยู่ยังไงครับได้เช็ดไหม เช็ดได้ครับเอาแล้วครับแจ็คหลุดไปโอ้โห มี เขียวหนาไปหน่อยโอ้ยอย่างนี้ตั้งให้พี่ติงนะฮะ เอาแล้วครับพี่ติง แรงไปหรือเปล่าครับ ปาดหน้าตามสไตล์อืมนิดเดียว เอาแล้วครับ แต้มเท่าครับแปดแต้ม ใครจะได้เขียวครับ กันดีครับลูกนี้ แจ็คหลุดไหม หลุดครับอย่างนี้เช็ดได้ อืมแต่ต้องบางครับยากยากอยู่ครับ อยู่ยังไงครับ เอาละครับขาว อยู่ยังไงหลังดำไหมถึงไหม อืมโผล่นิดนึง ตบหลังได้อยู่ครับ ลูกนี้ยังไงครับแจ็ค อย่างนี้โดนนะฮะ อย่างนี้พี่ติงได้สู้โอ้ยบางครับ บางไปหน่อย อยู่ยังไงแจ็ค โอ้ยชายเลสลูกนี้อย่างหนาเลยครับพี่ติงโอ้โหไม่ลงเหมือนกันโอ้โหยังไงครับเขียวลูกนี้ ยังไงครับเอาแล้วแจ็คแทงอย่างนี้เอาแล้วครับอย่างนี้ พี่ติงไม่พลาดแน่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ หยอดลงไป วางไว้ปาดหน้าหรือเปล่าหรือตบหลังโอ้โหใกล้เคียงครับโอ้โห เอาแล้วครับ แจ็ค โอ้โหลูกนี้ได้บางกว่าครับวิ่งมายังไงตายไหม ตายไหม เอาแล้วครับ เช็ดได้อุ้ยบาง แต่กันดีฮะ พี่ติงขึ้นหน้าเจ็ดแต้มครับ ต้องการถึงชมพู แจ็คต้องถึงดำครับโอ้โหลูกนี้สู้อย่างหนาเลยครับ อย่างนี้วิ่งมาต้องตายหลุมกลาง เอาครับพี่ติงโอกาส เอาละครับอีกลูกหนึ่งครับโอกาสที่จะ ไล่มาหนึ่งต่อสอง โอ้โหลูกนี้ ยังไง เฮ้ยหลุมมุมหลุมมุม โอ้โห มีเหมือนกันครับ หนึ่งสองครับ เฟรมที่สี่ครับ แจ็ค สองพี่ติงหนึ่งฮะ เฟรมนี้ใครจะได้จะเป็นสองสองหรือสามหนึ่งครับ แจ็คกันลูกนี้ก่อนฮะ ทำได้ดีครับ พี่ติงโอ้โหสู้เลยครับพี่ติงอยู่ยังไงครับเอาละครับมีแดงให้เล่น สวยงาม ดำลงไปครับ มากินแดงลูกด้านล่างก่อนนะครับแจ็ค สวยครับ มีเล่นน้ำเงิน มีแดงต่อไหม ไม่ได้ครับอย่างนี้ต้องกันขาวไม่หลุดเหลืองครับโอกาสเป็นของพี่ติง ไดเลสโอ้ยบางมากเลยครับ อยู่ยังไงครับ แจ็คได้เล่นหรือเปล่า อืมบางเหมือนกันฮะ อย่างนี้เอาแล้วครับพี่ติงได้หลุมกลางสวยครับ โอ้ยน้ำเงินหนาไปครับ เอาแล้วครับโอกาสของแจ็ค โอ้โหลูกนี้ฟัดจมูกครับ ทำได้แค่กันครับพี่ติง อยู่ยังไงครับหลังน้ำเงินไหมไม่ถึงครับเข้าข้างหน้าแจ็ค หนีขาวนะครับสู้ยี่หนีแปดเกือบลง อืมลูกนี้หนาครับฟุกไหมอือหือนิดเดียวครับ เอาแล้วครับมาอยู่หลุมกลางอย่างนี้แจ็คเล่นได้ เล่นสีอะไรครับ น้ำเงินกับเหลืองเล่นน้ำเงินฮะ ได้หกแต้มครับ อยู่ยังไง อืมบังหรือเปล่าบังครับโอ้โหลูกนี้ แทงวืดครับ สิบ กับยี่สิบครับแต้มตอนนี้ เหลือแดงอยู่สองแดง ลูกนี้แจ็คทำไง อย่างนี้หลุดมาหลุมกลางไหมพี่ติงเล่นหลุมกลางได้ โอ้ยนี่มันลงไปแล้วนะครับมันสะบัดยังไงโอ้โห แจ็คเบิ้ล ยังไงอีกทีนึงไม่ได้ครับลูกเบิ้ลต้องพี่ติงครับ ยังไงครับลูกนี้ โอ้ย เอาแล้วครับมีหลุมกลางครับแจ็ค สวยครับเอาแล้วครับเอาแดงออกมาเล่นได้ด้วยดูภาพช้าครับทำได้ดีมากครับแจ็ค เอาแล้วครับได้ดำครับ ดำสวยงาม เอาแล้วครับ อยู่ยังไง ออกมาเล่นไหม โอ้โหสวยครับ เหลืองลงแต้มขาดเอาแล้วครับแจ็คแต้มขาด เอาแล้วครับ สองแดง หมดโต๊ะเลยไหม ทำได้หรือเปล่าครับเหลืออีกสี่ลูก เอาแล้วครับน้ำตาลขาว อยู่ยังไงอยู่ยังไงได้น้ำเงินหลุมไกลไหม เอาแล้วครับได้ครับลงไหม กลางรูเลยครับเอาแล้วครับอีกสองลูก อีกสองลูกจะเป็นสองแดงหมดโต๊ะสวยๆ เอาแล้วครับดำ ลูกสุดท้ายลงไม่ลง ลงไหม โอ้โหสวยงามครับแจ็คโอ้โห โอ้โหพี่บอยขอจับมือเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับเดินทางมาถึงเฟรมที่ห้าแล้วครับ พี่ติงหนึ่งแจ็คสามครับ แจ็คขึ้นแท่นแล้วครับต้องการอีกเฟรมเดียว พี่ติง แพ้ไม่ได้แล้วครับเฟรมนี้ ลูกนี้ ขาวอยู่ดีครับ แจ็คทำไง เช็ดโฉบกันหูยเกือบลงครับ ขาวเก็บขาวได้ดีครับพี่ติงสู้เลยไหม นิดเดียวครับขาวหลุดไปได้ ขาวหลุดไปได้ครับ โอกาสเป็นของแจ็ค เอาแล้วครับ ขาวมีสีด้านล่างครับสามสีให้เล่น เล่นเหลืองครับอยู่ยังไง แคนนอนแดง ต้องสู้หลุมกลางครับ ลงไปแล้วครับอยู่ยังไงมีสีให้เล่นไหมดำไม่มีฮะ ต้องกันแล้วครับ เก็บน้ำตาลเข้าข้างชิงไป โอ้โหลูกนี้โฉบ หนาไปครับ สลับดอก โอ้อย่างนี้แจ็คได้หลุมกลางครับ มีโอกาสทำแต้มอีกแล้วครับแจ็ค น้ำเงิน แคนนอน โอ้โหสวยงามเลยครับลูกนี้ ได้แดงเลยครับ ชัดเจนเลยครับ เบาครับ จะกินดำหรือชมพูครับแทงมาอย่างนี้บางเลยครับเสียของเลยครับ โอกาสกลับมาเป็นของพี่ติง อืมหนาไป เอาแล้วครับแจ็คลูกหน้าดำเล่นได้เอาแล้วครับขาวอือหือแรงครับ อย่างนี้ทำไงฮะ เล่นเหลือง อืมบางครับ ลูกนี้พี่ติงหูยอยู่ยังไงครับ หลุมไกล นิดเดียวโอ้โห ไม่ลงเข้าสนุกครับพี่ติงต้องตบหลัง โอ้โหอย่างนี้แจ็ค สู้หรือกันครับ สู้เลยครับโอ้โหทำได้ดีครับสวยงามครับลูกนี้ อยู่ยังไงครับขาว เล่นอะไรครับมีเหลืองครับ เหลืองแล้วเหลืองอีกกันไปทีหนึ่งครับ เซฟขาวก่อนนะครับ อ่าพี่ติง อยู่ไงครับลูกนี้ เหลืองขาว แจ็คทำอะไรไม่ได้ครับ อย่างนี้โดนหลุมกลางแน่หรือหลุมไกล หลุมไกลครับโอ้โหสวยงามครับ สวยงามมากอีกทีฮะโอ้โห เอา ยังไง ชัดเจนครับโอ้โห สองลูกติดเลยครับหลุมไกลพี่ติงสวยงามมากเลยครับ เบิ้ลลูกนี้โอ้โหใกล้เคียงสุดๆแต่ว่าขาวเปลี่ยนโอ้โห อย่างนี้ ถ้าแจ็คได้น้ำตาลแต้มเท่าโอ้โหหายเลยครับสุดๆเลยครับลูกนี้แจ็คหายแวบเลย เอาแล้วครับแต้มเท่าโตครับสิบแปด ยังครับยังพี่ติงยังมีโอกาสนะครับกันยังไงลูกนี้ โอ้โห อยู่ยังไงโอ้อย่างนี้ อย่างนี้เป็นของแจ็คครับโอ้โห ชมพูลงไหม ไม่ลงครับ เป็นแจ็คชนะ สี่หนึ่ง ครับขอบคุณพี่